เอาละฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ของเกม Pet Simulator นะครับ อ่า นี่คือเราได้ตัวที่เป็น rainbow มาอีกหนึ่งตัวนะฮะสำหรับตัวใหญ่เรายังไม่ได้นะฮะ แต่ที่พีคกว่านั้นนะฮะ คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่ระดับ shiny ฮะ สองจุดหนึ่งสี่ trillion นะครับผม คือเราได้มาแล้วนะฮะ นี่พลังสูงมากเลยผมบอกเลย สองจุดหนึ่งสี่ trillion นะฮะ แล้วก็กุญแจฮะ ที่เป็นกุญแจนี่ แปดร้อยหกสิบเก้า นะครับ ถ้าถามว่าทั้งหมดนี้ผมได้มาได้ไงนะฮะ ก็คือนี่เลย UgPhone ฮะ และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ เอ เอฟ เค UgPhone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator เก้าสิบเก้า และเกม Simulator หลาย ๆ เกม แอปนี้ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุก ๆ ยี่สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน จริงๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมใช้แอปนี้มาก่อนที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมอีกนะฮะ ก็คือใช้มานานมากๆแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ และทางเขาก็ได้เห็นผมลงคลิปนะฮะ ลงคลิปที่การใช้ UgPhone ด้วยเขาเลยมาติดต่อเป็นสปอนเซอร์ให้เนาะ แล้วก็เป็นวันพิเศษพอดีนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบ นะครับ อาจจะเป็นวันนี้ที่ลงคลิปแล้วนะฮะ วันที่ สิบ นะครับ เขาจะมีโปรโมชั่นนะครับ ต้อนรับ Android ใหม่นะครับ อันนี้เราจะสังเกตว่ามันเป็น Android สิบ นะฮะ และเขาก็จะอัปเดตนะครับ เป็น Android สิบสอง ซึ่งมันแรงกว่าและดีกว่านะครับ ยังไม่พอเท่านั้นนะครับ เขาจะลดราคาให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับใครที่จะซื้อเซิร์ฟเวอร์นะฮะ คือมันดีมากๆจริงนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาด้วยนะฮะ และสำหรับใครที่โหลดผ่านลิงก์ของผมนะครับ ก็จะได้ gem ไปใช้ฟรีๆนะครับ gem ก็จะกลายเป็นส่วนลดให้เราได้ แล้วก็สามารถต่อเวลาเซิร์ฟเวอร์ที่เราซื้อไว้ได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องดูข้อมูลอีกทีนะครับสำหรับใครที่โหลดปกติก็จะไม่ได้ gem ได้ gem มา ถามว่าได้ gem มาได้นะฮะ แต่ก็ได้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากได้ gem เยอะๆก็โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะฮะ ใต้ description ได้เลยนะครับ จี วี ไอ พี นะครับ จี วี ไอ พี ก็คืออันนี้นะครับ จี วี ไอ พี สิบสอง นะฮะ ก็คือหมายถึงเป็นเวอร์ชัน Android สิบสอง นั่นเองนะครับ สามสิบ วันนะครับ จาก สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ จะเหลือ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็ เก้าสิบ วันจาก สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญ จะเหลือ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ สาม เดือนเลยนะ เก้าสิบ วัน สาม เดือนเลย แล้วก็จะรองรับเกมที่มันหนักๆได้นะครับสำหรับใครนะฮะที่ใช้ UgPhone เล่นอยู่แล้ว จะเห็นว่าช่วงนี้ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ ค่อนข้างที่จะกินสเปคนิดนึงนะฮะ คือมันไม่ได้กินสเปคเครื่องหรอก มันกินสเปคเกมนะฮะ ก็คือเกมจะหน่วง เกมจะ lag หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ทำให้เซิร์ฟเวอร์ของ UgPhone เขาหลุดบ่อยนะครับ จะขึ้น Error สองเจ็ดเจ็ด บ่อย เขาก็แก้ไขตรงนี้มาด้วยนะฮะ ซึ่งไม่ให้เกมมันหลุดบ่อยขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่ทาง Pet Simulator เขาได้ออกระบบที่เป็น Potato Mode มาใช่ เป็น Potato Mode มาทำให้ ยิ่งใช้ดีขึ้นไปใหญ่นะฮะ คือตั้งแต่อัปเดตมาก็ไม่ค่อยหลุดแล้วนะครับ แล้วก็ UgPhone มาอัปเกรดเป็น Android สิบสอง อีกนะฮะ ก็อาจจะดีขึ้นไปอีกนะฮะ และตอนนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงผมได้โอนไปตัวรองเยอะมากๆเลยฮะ ไททานิกด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังจะสร้างใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผม อาจจะเล่นตัวนั้นหนักหน่อยก็เลยส่งตัวที่เป็นฮิวไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ไททานิกไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ เพราะต้องเตรียมต้อนรับกับการอัปเดตทุกอาทิตย์ของ Pet Simulator นะฮะ ช่วงนี้เขากลับมาอัปเดตทุกอาทิตย์แล้ว เราก็รอเลยนะครับผม แล้วก็ส่ง Chest Mimic ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า magnet นะฮะ super magnet ส่งไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องเก็บ rank นะฮะ หนัก เอา เอาหนักๆอะบอกเลย <laughs> ไปเราไปดูสิ่งที่เราฝากไว้ก่อนดีกว่านะครับ ช่วงนี้มันได้ gem น้อยลงนะ ผมบอกเลยเพราะว่า rep สัตว์มันต่ำลงนะฮะ มันนับตาม rep อันนี้นับตาม rep นะฮะ ปกติจะได้อันนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ล้านนะฮะ ปกติตัวบางตัวนี่คือเกือบสองล้านเลยนะ เนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านทุกตัวเลยนะฮะ เพราะว่าแรปมันตกนะครับ อย่างที่บอก ผมเห็นมีบั๊กนะฮะสำหรับใน อ่า Backroom เป็นบั๊กเขาเรียกอะไรอ่ะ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  เป็นบั๊กขี่ hoverboard ข้างในนะฮะ เห็นมีคนทำอยู่ อ่า บางทีก็มีคนขี่ผ่านหน้าผมไปเลย นะ <laughs> คือผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำไงเขาใช้โปรหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เราพยายามที่จะไม่ทำดีกว่านะฮะ เพราะมันมันก็เสี่ยงอยู่ <laughs> ถ้าเราจะทำ ก็อย่าไปหาข้อมูลอย่าไปหาทำนะฮะสำหรับบั๊กที่จริงๆคำว่าบั๊กอ่ะ มันไม่น่าเป็นไรหรอกเอาจริงคือมันมันก็เป็นบั๊กของเกมแหละนะครับ แต่ถ้าใช้โปรก็อย่าหาทำนะฮะ อาจจะโดนก็เป็นได้ โอเค แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็ถึงหมื่น sub แล้วนะฮะ ช่องผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะฮะอ่ะเป็นช่วงท้ายคลิปเลยดีกว่า ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาสนับสนุนกันนะครับ ติดตามมาตั้งแต่แรกก็เป็นก้าวแรกสำหรับผมละกันนะครับ หนึ่งหมื่น sub ก็เป็นก้าวแรกสำหรับผม เย่ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ คอยสนับสนุนคอยติดตามคอยดูคลิปนะฮะ ใครที่เข้ามาเม้นก็อยากจะบอกว่าอ่านนะครับ ผมอ่านทุกเม้น บอกเหมือนเดิมนะครับ พูดเหมือนเดิมอ่านทุกเม้นนะฮะ แต่ ที่ไม่ได้ตอบนะครับ ก็เพราะว่าผมเป็นคนที่ทำงานด้วย มีงานที่จะต้องทำด้วย เราก็จะไม่ได้ว่างตอบสักเท่าไหร่นะครับ กลับมาผมก็ต้องรีบมาทำงานต่อทำคลิปต่อเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ คลิปก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะอัดตอนคืนแล้วก็ไปลงอีกวันหนึ่งนะครับ วัน จันทร์ถึงศุกร์ผมจะลงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ วันเสาร์อาทิตย์จะลงแปดโมงเช้านะฮะ แต่วันไหนที่ไม่มีคลิปลงก็อยากให้รู้ไว้ว่าวันนั้นไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลง หรืออาจจะแบบว่ามันไม่มีอะไรจะต้องทำ มันไม่มีเกมเล่นแล้วจริงๆ แบบคิดยังไงก็คิดไม่ออก ก็จะไม่มีคลิปลงเหมือนกัน แต่จริงๆจะเป็นอย่างแรกมากกว่านะฮะที่ไม่ว่างเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นนะฮะ คลิปนี้หลังจากคลิปนี้ คลิปนี้ก็เข้าใจแหละว่ามันไม่มีอะไรจะต้องทำจริง แต่ก็มาอยากอยากจะออกมาพูดนะฮะ หลังจากคลิปนี้นะครับผมจะพยายามทำให้คลิปมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็คิดคิดอยู่ว่าอาจจะลง สอง วันต่อหนึ่งคลิปนะครับ ใช้เวลาตัดแบบเต็มที่เลย หนึ่ง วันนะฮะ แล้วก็อัดไป หนึ่ง วันตัดอีก หนึ่ง วันอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าการตัดคลิปมันอาจ จะได้มีกิมมิคมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คิดคิดอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรหน่อยละกัน <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ อ่าวันสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้อวยพรเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับ สู้ๆ ขอให้ได้ฮิวเยอะๆฮะ <laughs> ขอให้เจอห้องคูณร้อยได้ไวๆ แบบว่าไม่ต้องเด้งออกอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้ฮะ ขอขอบคุณมากนะครับ ซาบซึ้งใจมาก ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ